สวัสดีครับพบกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ อยู่ที่ร้าน อาหารอีสานครับ ใกล้บ่ไกลจากบริเวณงานนะครับแซ่บอีสานยโสธรลาบยโส งานคืนนี้ก็อยู่ที่ร้านเช็คอิน6ครับรังสิตปทุมธานีครับ
หมูจ้ะ
อิหยังนี่ยำไส้ตันบ่ คอหมูย่าง
ต้มเอ็นแก้ว ตำปูกุ้งสด
แล้วก็อิหยังเนื้อแดดเดียว
เนื้อทอดเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอด
หมูแดดเดียว
วันนี้ไม่ได้กินจุนะคะ
ให้ภาพบรรยายไปก่อนครับ
เขาบอกเก็บออกไปแบบตัว เอาเวินๆอยู่ได้ไหม
ฮะ หน้าขาวอยู่บ่
เขาอยู่ไหน
อย่าไปย่อง
เดี๋ยวก็ขาวดอก
เดี๋ยวเราขาว
อันนี้ค่าน้ำจ่ายเพิ่นหรือยังยังบ่ทันได้จ่ายเนาะ
ฮะ
ยังจ้ะ
ไปยัง
ค่าน้ำเพิ่นยังอยู่บ่ทันได้เบิดอยู่คนอยู่จ้ะ
เรายังไปจ่ายมันเลยอ่ะ
อ๋อพ่อเอกถามพ่อเอกสิเลี้ยงนะ พ่อเอกสิเลี้ยงน้ำหวาน เขาบอก <laughs> อดทนเลยอะ ตีคิวว่าเด้ คือเลย
เข้าใจ
หลังจากที่หาร้านกับข้าวอยู่แล่นอ้อมอยู่2 กิโล
กิโล
นี่ครับข้าวเช้า ข้าวเช้าบ่าย 2 คือยำก้อยกันแต่ฮะแซ่บบ่
นี่ไปยำแห้งปานนั้นอยู่นี่
ครับ
แก้วแตกเลยนะ
เอกใจไหม
อันนี้ชาเย็น
เท่าไหร่คะทั้งหมด
กี่แก้วเนาะ
ห้า
แก้ว แก้วละ25 บาท
125ครับ
เจ้าของเต็นท์รถนี่แฟนคลับของมันแพนเลยนะเนี่ย ก็ดูทุกวัน YouTube
ครับ เห็นเพิ่นถามอยู่เมื่อกี้นี่ครับ
อ่า
เดี๋ยวจะไปหาเพิ่น เพิ่นไปแล้วบ่ครับ
ฮะ
ไปแล้วบ่
ยังเขาเดินฮะเขาเดินไปตามแฟนเขาอยู่
อ๋อครับ
อะไรเนี่ยรอที่คาสิห้าบาทเขาดูทุกวันก็จะช่องอะไรนะโบสโจอะไรอ่ะ
ครับ เห็นเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นทักอยู่ครับ
อ่า
เพิ่นสงสัย
สายอยู่
ครับ
เจ้าของเต็นท์ก็ชอบจังเลย
ครับ เพิ่นไปใส่ล่ะครับ
แกเดินไปตามแฟนเขา
อ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนคลับ FC ก็มีทุกหม่องครับ
มากินข้าวก่อน
ฮะ
มากินข้าวก่อน
เดี๋ยว
เราไม่ได้กินข้าว
บ่ทันถึง8นาที
เพราะว่า8 นาทีเบิด
อ๋อบ่เบิดดอก กินก่อนหรอก
เบิดมาสั่งใหม่เลย
เอาผืนครับไปเคลียร์ห้องมันเลย
เพราะว่าสมองบ่รับอย่าง
แล้วเขามานอนกับวิ่งหาขึ้น
เพราะว่ามันหลากเงาหลากเงาแต่เวิร์กก่อนดิ
พรุ่งนี้สระบุรี มื้ออื่น
ค่อย
ออกจากสระบุรีก็คือหยุดมื้อหนึงเนาะจะได้พักผ่อนอีกมื้อหนึง
เรียนตก
โอเค
อยู่ในรถ
มันตกในรถ
มีเด้น้ำตกอยู่หุ่นนี่เหรอน้ำตกหอยจันทร์
แม่ถ้าไป
อือนี่สองอยู่
น้ำตกอยู่นี่ก็มีนี่ เอาบ่ล่ะสิสั่งให้
ศูนย์ค่ะ
บ่ได้ซื้อเองอย่ามาตี
เฮาก็ว่าจะไปเบิ่งน้ำตกเนาะ
ศูนย์ค่ะ
น้ำตกหมู น้ำตกเนื้อก็มีเด้
ถึงได้กินน้ำตกข้นกับมือนี่ล่ะ
ลาบเลือดก็มี
ปัจจุบันโบกเลย ศูนย์บ่
ศูนย์
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับที่ติดตามกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ยอด
เล่น
ติดตามตอนนี้ก็เกือบ150,000แล้วครับ
เอา
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ
ตัวหมูเนี่ยเอามาเล่นก่อน
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับ ฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ
ค่าแหละ
กดติดตาม
ชีวิตมีค่านะคะ ค่ะ ข้าวอ่อน
ตอนนี้ก็ได้ที่พักเรียบร้อยแล้วครับ ออกมากินข้าวแล้วก็สิเข้าห้องพัก ห้องพักก็อยู่บ่ไกลจากงานครับ ประมาณ2 กิโล คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ สวัสดีครับ